สวัสดีพี่น้องครับผม พี่น้องเคยเห็นเครื่องอันนี้บ่ครับผม เนี่ย เครื่องเนี่ยมันใส่แก๊สเด้ครับ เห็นถังแก๊สบ่นั่น อันนี้เพิ่นกำลังต่อเด้ครับผมป๊าดเพิ่นบอกว่าใส่สองระบบเลยครับ ใส่เทิงน้ำมันเทิงแก๊สครับ เป็นเครื่องยนต์โบราณที่ใส่แก๊สผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับป๊าดสมัยก่อนมันมีแก๊สให้ใส่อยู่บ่เยอะ อันไหนเป็นเครื่องต้มแก๊สของมันผมก็บ่รู้คือกันครับ มีเบิ่งครับ มันเฮ็ดระบบจั่งใดก็บ่รู้ครับ แต่มีมอเตอร์ข้างหลังเลยครับพี่น้อง อันนี้น่าจะเอาไปปั่นมอเตอร์หรือจั่งใดก็บ่รู้ครับป๊าด มีล้อช่วยแรงสองอันพู้นเดะ อันนี้มันเป็นเครื่องอิหยัง เครื่องลงสีหรือหรือเครื่องอิหยังครับพี่น้อง ไผรู้ก็บอกผมแหน่เด้อ นี่ครับ มันใช้จั่งใดเนี่ย ใช้แก๊สใช้อิหยัง มันน่าจะใช้สองระบบพู้นเดะครับพี่น้อง ตอนสตาร์ทนี่น่าจะสตาร์ทน้ำมันก่อนครับ ค่อยใช้แก๊สครับ นี่เพิ่นกำลังจะต่อให้เบิ่งครับ โอ้ โคตรเท่ครับพี่น้อง จักเป็นอิหยังเป็นอิหยังบุนี่ โอ้ เบิ่งท่อก็รู้เรื่องแล้วครับ โคตรใหญ่ครับพี่พี่น้องครับ <laughs> โอ้โห ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ เห็นแต่รถสมัยใหม่เขาใส่แก๊สเนาะ อันนี้รถสมัยเก่านี่เขาใส่แก๊สกันแม่นบ่ครับ เขาก็ใส่ยังใส่แก๊สอยู่แม่นบ่ครับ อันนี้เขาเอามาโชว์ครับว่ามันมันใส่แบบนั้นแบบนี้ อันนี้ผมก็บ่แน่ใจ ผมก็บ่ค่อยมีความรู้เรื่องรถแก๊สปานใดเนาะ โอ้ เครื่องยนต์แม่นจักปีแล้วเนี่ย แม่นเกือบร้อยปีบ่พี่น้อง เครื่องแบบนี้เคยเห็นบ่บุ พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ คันเคยเห็นก็คอมเมนต์มาแหน่เด้อครับผม <laughs> เท่คือเก่าล่ะครับแอม อันนี้เพิ่นก็กำลังจะต่อครับ ต่อสายแก๊สเข้าหม้องนี้ปึ๊บหม้องนั้นน่าจะเป็นหม้องต้มแก๊สหรือเปล่า นี่เพิ่นก็สาธิตว่ามันใช้งานแบบใดใช้งานแบบใดเนาะ โอ้ย จักเป็นเครื่องอิหยังบุนี่ โอ้ย เท่มากเลยครับผม คนสมัยเก่านี่เขาคิดได้เนาะ คิดเครื่องแบบนี้ แต่ปกตินี่ผมเห็นคนอินเดียเอาไปสูบน้ำเลยครับ เครื่องแบบนี้ผมเห็นในคลิปอยู่ คนอินเดียนี่เอาไปสูบน้ำเลยครับ <laughs> แต่คนไทยนี่เขาเก็บครับ เก็บอย่างเดียวครับบ่ค่อยได้ใช้งานครับ เน้นไว้โชว์ครับ เน้นโชว์อย่างเดียวครับพี่น้อง เอ้ย นี่ คุณตาเพิ่นแบกเครื่องนี้มาเลยครับ จักเอามาจั่งใดบุบักอย่างหนักเลยเด้อครับผม อุปกรณ์พ่วงบักหลายอย่างครับกว่าจะสตาร์ทติดนี่ แต่คลิปนี้เพิ่นบ่ได้สตาร์ทให้เบิ่งนะครับ เพิ่นบอกว่าแต่เครื่องเนี่ยมันใช้แก๊สกับใช้น้ำมันมันใช้สองระบบ เพิ่นว่า แล้วมอเตอร์นี่เอามาปั่นเฮ็ดหยังก็ว่า ผมก็อยากรู้คือกัน ปั่นให้มันติดหรือเปล่าบ่มีมือหมุนบ่ อันนี้ก็บ่แน่ใจนะครับ มอเตอร์บักอย่างใหญ่คันเอาเครื่องนี้ไปปั่นมอเตอร์ก็บ่แม่นเดะครับ ต้องเอามอเตอร์มาปั่นเครื่อง ปั่นเครื่องแล้วมันจะมีน้ำมันไว้เฮ็ดหยัง มีแก๊สไว้เฮ็ดหยังเนาะ ผมก็บ่แน่ใจคือกันครับ ผมก็ยังงงอยู่นี่ รู้ก็บอกผมแหน่เด้อครับ โอ้ย มึนตึบเลยครับผม